สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันกับช่อง Yoshitake กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Line Up นะคะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรสเก็ตภาพของผู้ร้ายนะคะ เราก็ให้พยานมาอธิบายว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง แล้วเราก็เป็นคนวาดนั่นเองทีนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะเป็นตำรวจผู้ชายตำรวจผู้หญิงเริ่มเป็นตำรวจผู้หญิงแล้วกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูกันเลย ผมสวยเชียโอเค พยานเรามาแล้ว เขาบอกว่าเขาสวมเสื้อสีเขียว โอเค เสื้อสีเขียว โอ้แบบต้องเลงเองด้วยนั้นเนี่ย แบบโอ้โห ยากนิดนึง เลงเองระบายสี ระบายสีตืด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 แค่นี้ก่อนละกัน โอเค เขาสวมแว่นสีดำ สีดำ ขยายได้ไหมเนี่ย ขยายไม่ได้ด้วย ฝีมือวาดรูปอะไรคะเนี่ย โอเค เรามาเทียบกับคนจริงๆนะคะ ว่าคนไหนเป็นคนร้าย ดูสิ เสื้อสีเขียว คนนี้หรือเปล่า มีคนอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วมีคนนี้แหละ จับเลย คนนี้แหละ guilty โอเค อ๋อไม่ดูวิดีโอได้คูณ2ด้วย เราเอาไว้ก่อน จับได้คนหนึ่งแล้ว โอเค โอ้มีปลดล็อกชุดใหม่ด้วยนะคะ next case มา เดี๋ยวไอ้แว่นสีเขียว ไอ้เสื้อสีเขียวแว่นดำเป็นคนเมื่อกี้ปะเนี่ย ใส่เสื้อสีส้ม สีส้ม เดี๋ยวนะ skirt เหรอ skirt มันเป็นกระโปรงนี่หว่า ลบก่อน skirt เป็นกระโปรง เดี๋ยว นี่มันสีแดง กระโปรง <laughs> กระโปรงสั้นจัดเลย แล้วก็ มีผมสีบรอนซ์เป็นผู้หญิงใช่ไหม เดี๋ยว นี่มันอะไร นี่ไว้หน้าม้าด้วย ลองดูสิ ได้ไหม เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง สีบรอนซ์กระโปรงสีส้ม ทำไมคนนี้สีนี่ผมทองมาเชียใช่ปะ ใช่แหละ ใช่ไหม เย่ถูก มีนักโทษอยู่2คนแล้วตอนนี้ปลดล็อกชุดใหม่ชุดนายอำเภอปะเนี่ย ต้องดูวิดีโอถึงจะได้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน Barber Shop เนี่ยนะ Report Card คือแบบว่า อันนี้เป็นเหมือนแบบเขาให้เราแบบสืบสวนอีกทีนึงอะว่ายังไง เคสต่อไป บอกว่าผู้บุกรุกเป็นดูแบบหน้าเวียนหัวมาก คืออะไรวะ Wearing ใส่หมวกสีน้ำตาล หมวกวาด คือฝีมือการวาดภาพนี่คือแบบ อ๋อ เวียนหัวอย่างนี้เอง ก็เวียนหัวทุกคนนี่หว่า เดี๋ยว ใส่หมวกสีน้ำตาล เวียนหัวอยู่ด้วย อันนี้เวียนหัวแต่ไม่ใส่ อันนี้เวียนหัวโอ้หมวกน้ำตาลคนนี้แหละ ใช่ไหม เย่ถูก มีนักโทษอยู่3คนแล้ว มีชุดใหม่อะต่อไป ใส่ wearing purple เสื้อเหรอ เสื้อสีม่วง วาดรูปอะไรเนี่ย แล้วก็เธอมัดผมไว้ มัดผมนะ แต่ไม่รู้ว่าผมสีอะไร เสื้อสีม่วง มัดผม เสื้อสีม่วง มัดผม อันนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า ดูก่อน ดูก่อน คนนี้แหละ ใช่ไหม เย่ถูก โอเคงั้นขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็เป็นเกมที่แบบว่าแปลกๆดีนะ แล้วก็แบบปลดล็อกไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย